อื้อหือ สบายจริงเลย สบายจังเลยนะ สบายจังเลยนะ อืม สบายจังเลย เอานวดให้หน่อย นวดก่อนเร็ว เอานวด นวด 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 ไหนแม่นวดให้ นวดหน่อย เอานวดให้ลูกอมหน่อย นวดให้ลูกอมหน่อย นิ้ว นิ้ว อื้อหือ ไหน เอานวด นวด นวดดิ นวดหน่อย นวดหน่อย ไหน ไหน ปล่อยมือแม่ได้แล้ว แม่จะไปทำงาน เนี่ยทำเป็นอ้อน ไอ้ทำเป็นอ้อน รอแม่อยู่บ้านเนี่ยลูก เดี๋ยวตอนเย็นแม่มานะครับ นะครับ ไอ้ดื้อ คิดถึงแม่อ่ะ คิดถึงแม่อ่ะ ฮะ คิดถึงแม่อ่ะ เนี่ยจะมาหลับบนมืออีกแล้ว หืม หืม ให้แม่ไปทำงานแล้วนะ ฮะ แม่ไปทำงานแล้วนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย รู้เรื่องปะเนี่ย รู้เรื่องปะเนี่ย เฮ้ย ลูกโอม หนู ลูกโอมครับ ทำมาเป็นหลับ แม่จะไปทำงาน เนี่ย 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 ดู ดูกระรอก กระรอกขี้อ้อน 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 ดูทำดิ ก็ดูทำดิ ดูทำดิ หมันไส้ว่ะ หมันไส้ว่ะ หมันไส้ว่ะหืม หืม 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 จะมานอนแต่บนมือแหละ หืม คิดถึงแม่เหรอครับ คิดถึงแม่เลยครับ ฮะ ไหนอ่ะเกาพุงให้หน่อยหนึ่ง เกาพุงให้หน่อยหนึ่ง อ่ะนะ เกาพุงให้หน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่เลิกงานแม่มา เดี๋ยวแม่เลิกงานแม่รีบมาหาลูกอมเลย เน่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  ลูกอมอยู่บ้านนะ หืม ลูกอมอยู่บ้านนะครับ อมอยู่บ้านนะครับ มันใช่ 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 มันใช่เนี่ย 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 ดูทำดิ ไม่ต้องมาทำตัวกลม ไม่ต้องมาทำตัวกลม ไม่เอา ไม่เล่นด้วยแล้ว ไม่เล่นด้วยแล้ว แม่จะไปทำงานแล้ว แม่สายแล้ว แม่สายแล้วเนี่ย แม่สายแล้วเนี่ย แม่สายแล้ว แม่สายแล้ว เอาไปทำงานก่อน เดี๋ยวตอนเย็นแม่มา สวัสดีครับ บอกแม่ดิ บอกแม่ก่อน มาขอมือสู้ๆหน่อย ไหนขอมือสู้ๆก่อน ไหนขอมือสู้ๆ มา ขอมือสู้ๆ สู้ๆ ขอมือสู้ๆหน่อย เร็ว ให้กำลังใจแม่หน่อย สู้ๆ สู้ๆครับ แม่สู้ๆครับ ลูกอมครับ ลูกอม อืมมันจะสบายแล้วมันจะสบายไปแล้ว หืม ผอมเลย หนีแม่ไปผอมเลย เนี่ย ผอมเลย อืม อืมไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน แม่เกาพุงให้แต่มาเกาพุงก่อน เกาพุงก่อนเดี๋ยว เกาพุงก่อน ไป บิดขี้เกียจอีกบิดขี้เกียจอีก หืม หืม บิดขี้เกียจทำไมคะ หืม หนีแม่ไปเที่ยวไหนมาเนี่ย หืม ลูกอมหนีแม่ไหม ฮะ ยังอุตส่าห์กลับมาหาแม่ หืม คิดถึงแม่เหรอ ลูกอมคิดถึงแม่เหรอครับ หืม ลูกอมคิดถึงแม่เหรอครับ หืม ไหน หืม คิดถึงแม่เหรอครับ หนีแม่ไปอีกนะ หืมรู้ปะเนี่ย รู้ปะเนี่ย รู้ปะเนี่ย หืม หืม ไอ้อ้วนไอ้อ้วน <laughs> มันใช่ว่ะดึงหูหน่อย ขอดึงหูหน่อย จับหูหน่อยจับหูหน่อย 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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เต็มที่ จะนอนอีกแล้ว กินยาดีกว่ามา ยังไม่ได้กินยาเลย ลูกชายไม่ยังไม่ได้กินยาเลยเอานอนเก้าพุงก่อน เอาเก้าพุงอีก จะหลับแล้วเหรอ อืม อือหือ ไอ้อ้วน หืม ทำหน้าฟินอีกแล้ว ทำหน้าฟินอีกแล้ว หืม แม่จะไปทำงานแล้วนะ แม่จะไปทำงานแล้วนะ หืม หืม